ลาอยู่ไม่ได้เลยนะ เสร็จลา
ไม่ทันได้ผสม
เสร็จลาลาก็เก็บเลย
โหใหญ่มาก
แม่สงสัยว่าทำไม
แต่ถ้าเป็นแบบว่าอะไรนะงูเห่าหรืออะไรจะต้องแผ่แม่เบี้ยใช่ปะ
เนี่ยตัวต้นเนี่ยลบ ลบนะ
ถ้าเป็นงูธรรมดา
ไม่แล้วแล้วแล้วถ้า
ตัวมันแบบ
แล้วถ้า
ตัวมันมีลายอ่ะ
แล้วถ้ามันวางไข่ขึ้นมามันจะไปวางที่ไหนล่ะ
แต่นี้มันมีลาย
ทำไงอะ
ขอถามมัน
มันเหมือน
กลัว
งูจงอางนะ มันลายขาวๆนะ มันมีลายขาวมีลายดำ
โผล่หัวมาวีล็อก มันโผล่หัวพัก วีล็อกวิ่ง
ถามมันดูมันจะไปวางไข่ตรงไหน
มันต้องวางแถวนี้แหละแม่ต้องดูให้ดีๆเลยนะ ตัวใหญ่มากอะ
ไม่น่าเป็นงูมีพิษนะ
เดี๋ยวต้องให้ไปถามใครที่เป็น
พูดพูดช้าๆพูดช้าๆ
ผู้รู้
ถ้าวางใครวางแถวๆนี้ได้
ตัวใหญ่ครับ โอ้ย
โอ้ยมาเนี่ยอย่าไปพูดกับเขาต่างคนต่างอยู่มาเนี่ย
อืม
มันตบนี่นะ
มันสีดำอ่ะ มันลายขาวๆอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันงูไม่เห็นเลย
เหมือนเหมือนจงอางนี่แหละ
มันกินหวานกิน
เอาละ
มันวาง
โอ้ย
ไปแล้ว
เข้าไปไหนอะ
เข้าไปใต้ทอน
ใหญ่โตเลย
มันสิงดงหรือว่าไงน่ะ แต่ไม่หลังเป็นเหลียงพวกงูเห่างูมีพิษหลังมันจะเหลียง